หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีหลากหลายเรื่องราวที่หยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นผลงานล่าสุดของตัวดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยที่เพิ่งจะย้ายออกจากทีมของเราไป และในตอนนี้เขาก็เรียกได้ว่ากำลังระเบิดฟอร์มเทพสุดๆให้กับต้นสังกัดใหม่อย่างทางอัลฮีลาลทำให้ในตอนนี้มันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสื่อสังคมออนไลน์ที่ต่างประเทศจากแฟนบอลของเราเองว่า ผู้บริหารของสโมสรนั้นตัดสินใจผิดพลาดหรือไม่อย่างไรกันในการปล่อยตัวทางนูนเยสออกไปในครั้งนี้ ในทางตรงกันข้ามศูนย์หน้าคนใหม่ของเราอย่างทางฮูโกเอเกติเก้ที่ก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาในตลาดรอบเดียวกัน และเจ้าตัวก็มีการประกาศกร้าวเลยว่า เขาจะขอประสบความสำเร็จตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ลงเล่นในสีเสื้อของทางสโมสรเราเลย ด้านเกมรับที่เป็นปัญหาของทีมเราอย่างหนักนับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่เป็นต้นมา ในตอนนี้เราก็ได้เห็นหนึ่งในสื่อของทีมเราเองมีการออกมาเสนอแนะเลยว่า บางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ทางอาร์เนอร์สล็อตอาจจะต้องกล้าตัดสินใจในการดรอปทางอิบราฮิมาโคนาเต้เป็นเพียงแค่ตัวสำรอง และเปิดทางให้กับทางโจโกเมส ไม่เพียงเท่านั้นมันก็ยังมีการทำนายทายทักถึงผลการแข่งขันศึกแดงเดือดที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงคืนวันนี้ จากบรรดาอดีตนักเตะและกูรูหลายต่อหลายท่าน ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของตัวดาร์วินนูนเยสกันก่อนเลย เพราะอย่างที่เพื่อนๆทุกคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่า เขาเองเพิ่งจะเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไปแบบสดๆร้อนๆในช่วงตลาดรอบที่ผ่านมา และเลือกย้ายไปอยู่กับทางอัลฮีลาลในลีกของทางประเทศซาอุดิอาระเบียด้วยสนนราคา 46 ล้านปอนด์ และการย้ายทีมดังกล่าวข้างต้นนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าสามารถจะปลดล็อกฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวนูนเยสกลับคืนมาได้อีกครั้ง เพราะนับจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เจ้าตัวเองก็มีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับทางอัลฮีลาลไปแล้วมากถึง 7 ลูกด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันเกมล่าสุดที่พวกเขาคว้าชัยชนะแบบถล่มทลายเหนือทางอัลเอตติฟามาได้ 5-0 ตัวของทางนูนเยสก็ฝากผลงานการยิงไป 2 ประตูและอีก 1 แอสซิสต์ นี่จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ทำไมแฟนบอลที่ต่างประเทศจึงมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าทีมของเราตัดสินใจผิดพลาดหรือไม่กับการปล่อยนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงขนาดนี้ออกไป และในทิศทางตรงกันข้าม คนที่ย้ายเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของเขาอย่างทางอเล็กซานเดอร์อีซักที่เราทุ่มเงินถึง 125 ล้านปอนด์ไปคว้าตัวเขามาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกลับยังไม่สามารถที่จะทำผลงานได้แบบเป็นชิ้นเป็นอัน แม้ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเรื่องสภาพความฟิตของเขาก็ตาม ทว่าแม้จะมีความคิดเห็นออกมาเช่นนั้น แต่ก็มีแฟนบอลอีกส่วนหนึ่งที่ก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยเหมือนกันที่มองไปในทิศทางตรงกันข้ามว่า ตอนสมัยที่นูนเยสยังอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ของเราก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มระเบิดเถิดเทิงขนาดนี้ ดังนั้นจะเห็นได้เลยว่าณปัจจุบันแม้กระทั่งเสียงของแฟนบอลเราเองก็ยังแตกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆก็มีการเกริ่นมาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เล่นในแนวรุกของเรากันไปแล้ว คราวนี้จะขยับมาดูตัวของทางฮูโกเอเกติเก้ดาวยิงตัวใหม่ของเรากันบ้าง เมื่อเขาเองก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาสู่ทีมของเราหลังจากสโมสรยอมทุ่มเงินถึงระดับ 95 ล้านยูโร ไปคว้าตัวเข้ามาจากทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมัน และเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงเลยว่า ตอนนี้ตัวของทางเอเกติเก้นั้นเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมากที่สุดในแนวรุกให้กับทีมของเรา โดยเจ้าตัวก็ฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วถึง 6 ลูกจากการลงสนาม 10 นัดในทุกรายการฤดูกาลนี้ โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูเองไป 5 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก1แอสซิสต์ นั่นเรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดผลงานของเขาจากการแข่งขันเมื่อฤดูกาลก่อนที่เจ้าตัวก็กดไป 15 ประตูในการแข่งขันศึกบุนเดสลีกาจนคว้ารางวัลไปติดทีมยอดเยี่ยมประจำปีของศึกการแข่งขันลีกสูงสุดของประเทศเยอรมัน นั่นจึงทำให้เขามีการวางเป้าหมายเลยว่าหวังที่จะประสบความสำเร็จให้ได้อีกครั้งตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขาย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเรา ผมเองต้องการจะมีฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ เอเกติเก้กล่าว ผมต้องการที่จะเดินหน้าสานต่อผลงานแบบที่ผมเคยแสดงให้เห็นมาแล้ว ตอนที่ผมยังลงเล่นอยู่ในประเทศเยอรมัน และผมก็ต้องการจะเป็นนักเตะที่เราแสดงให้เห็นเลยว่าคุณมีความคงเส้นคงวานะ ผมต้องการที่จะช่วยให้ทีมนี้เดินหน้าคว้าชัยชนะให้ได้ต่อไป แน่นอนว่าผมได้ผ่านประสบการณ์การติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ไปแล้วเป็นครั้งแรก ดังนั้นมันจึงมีเรื่องราวที่ดีๆมากมายที่เกิดขึ้นกับตัวผม แต่ผมเองยังคงใจเย็นกับสถานการณ์ทั้งหมดอยู่ แน่นอนว่าผมจำเป็นจะต้องยิงประตูให้ได้แบบเป็นกอบเป็นกำแต่ผมก็รู้ดีว่าการที่คุณจะสามารถทำเช่นนั้นได้ นอกจากความพยายามส่วนตัวแล้วการทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างหนักนั้น มันถึงจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็พูดถึงนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นของเขาเริ่มจะสะดุดหยุดลงนับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นใหม่เป็นต้นมา นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ห้องเครื่องทีมชาติอาร์เจนตินาของเรา เพราะเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลยว่า หากย้อนกลับไปในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วนั้น ตัวของทางแม็กอาลิสเตอร์ก็เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักในแผงกองกลางของเรา ที่ช่วยทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ แต่ในการแข่งขันซีซั่นใหม่นี้ เจ้าตัวก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตตามเล่นงานเขา ซึ่งที่จริงแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วต่อเนื่องมาถึงในช่วงการแข่งขันปรีซีซั่น นั่นจึงเป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมจนกระทั่งถึงตอนนี้ยังไม่มีเกมไหนเลยนับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่เป็นต้นมา ที่ตัวของทางแม็กอลิสเตอร์ได้ลงเล่นเต็ม 90 นาทีให้กับทีมของเรา ล่าสุดตัวของทางสล็อตก็มีการออกมากระโดดปกป้องตัวของทางแม็กกาและชี้ชัดเลยว่าสภาพความฟิตของเขากำลังดีขึ้นมาเรื่อยๆ ตามลำดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เจ้าตัวก็เพิ่งจะไประเบิดฟอร์มเทพให้กับทางทัพฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบที่ผ่านมา นั่นทำให้เราน่าจะได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขากลับคืนมาอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ มันมีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลยนะก็คือเขาพลาดการลงเล่นไปค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่โชคร้ายมาก สล็อตกล่าว ทันทีที่เราการันตีกันได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้ว เราก็จำเป็นจะต้องพักเขา และเราคาดหวังว่าเขาจะสามารถกลับมาได้ในช่วงต้นของการแข่งขันปรีซีซั่นแต่สุดท้ายแล้วมันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถจะลงเล่นเต็มเกม และไม่สามารถที่จะลงสนาม3นัดติดต่อกันหรืออะไรแบบนั้นได้ เราจำเป็นต้องให้เขาเข้าเข้าออกออกทีม บางนัดก็ได้เล่นสัก 60 นาที บางนัดก็ได้เล่น 50 นาที ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องในอุดมคติสำหรับนักเตะคนไหนเลย แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่ามันก็เหมือนกับนักเตะคนอื่นๆทั้งหมดนั่นแหละ เขาเองก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ และเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาแล้วในเส้นทางอาชีพของเขา สิ่งที่ผมมีความมั่นใจก็คือตัวของทางแม็กอลิสเตอร์จะกลับไปสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดอย่างที่เขาต้องการได้ และเขาก็จะทำได้ตามสิ่งที่เราเรียกร้องจากตัวเขาด้วย เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งในคนที่เคยเป็นผู้บริหารคนดัง และเป็นหนึ่งในทีมงานซื้อขายที่มีความสำคัญอย่างยิ่งกับทีมของเรา นั่นก็คือในรายของทางเดฟฟอโรอดีตผู้อำนวยการฝ่ายทีมแมวมอง และสรรหานักเตะของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวก้าวเท้าออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์ของปี 2024 หรือหมายความว่าเขาเองก็มีการลาออกจากตำแหน่งไป หลังจากที่ทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราวางมือจากการกุมบังเหียนที่แอนฟิลด์นั่นเอง นั่นจึงทำให้ในตอนนี้ตัวของทางฟอโรนั้นยังคงว่างงานอยู่ และล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาว่า ในตอนนี้ทางสิงโตนั่งครามเชลซีกำลังแสดงความสนใจหวังที่จะดึงตัวเขาเข้าไปคุมเกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะให้กับพวกเขา ประเด็นดังกล่าวดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เพียงแค่เสียงลือเสียงเล่าอ้างเสียด้วย เมื่อตัวของทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด เจ้าของฉายาเทพเดวิดที่ปัจจุบันเขาเองก็ทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน และนอกเหนือจากความสนใจจากทางฝั่งของเชลซีแล้ว ตัวของทางออนสตีนก็บอกไปอีกด้วยว่าทางฟอโรเองก็สนใจที่จะย้ายไปทำงานที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นหากเรื่องนี้เกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริงในท้ายที่สุด มันจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งในระยะยาวให้กับทางเชลซีอย่างแน่นอน เพราะตัวของทางฟอโรเองก็เป็นหนึ่งใน key man คนสำคัญ ที่ใช้การซื้อขายนักเตะโดยอ้างอิงข้อมูลหรือ Data ที่เขาก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่ามันได้ผล work มากๆกับทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราได้เห็นตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเรา ก็มีการออกมาการันตีคุณภาพของทางฟอโรตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วด้วย หลังจากเขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เลยว่าฝีไม้ลายมือและสายตาที่เฉียบคมของทางฟอโรนั้นไม่เป็นสองรองใครทั้งนั้นเกี่ยวกับบทบาทในการสรรหานักเตะใหม่เข้ามาสู่สโมสร ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ณปัจจุบันกำลังเป็นไปอย่างดุเดือดและเข้มข้น เมื่อปัจจุบันอาร์เซนอลยังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตาราง และหลังจากที่พวกเขาคว้าชัยชนะมาได้อีกในการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ก็ทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราถูกทิ้งห่างออกไปเป็น 4 คะแนนแล้ว ก่อนที่เราจะมีโปรแกรมนัดสำคัญกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนวันพรุ่งนี้ ทว่าจากฟอร์มการเล่นของทีมเราในช่วงที่ผ่านมาที่ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนะ หลังจากเรายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา 3 นัดติดต่อกัน และที่จริงแล้วต้องบอกว่าเป็นการปราชัยทั้งหมดในการแข่งขันทุกรายการเสียด้วย ให้กับทางคริสตัลพาเลซ กาลาตาซาราย และทางเชลซี นั่นจึงทำให้ทางพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ปัจจุบันก็ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอลให้กับทางสกายสปอร์ตก็เป็นการชี้เป้าออกมาเลยว่า ฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะกวัดแกว่งของทางลิเวอร์พูลในช่วงนี้ มันอาจจะหมายความว่าจะทำให้พวกเขาต้องเสียแต้มไปรวมทั้งสิ้นมากถึง 8 คะแนนกันเลยทีเดียว ซึ่งนั่นถือว่าเป็นแต้มที่เยอะมาก น่าจะมีผลกระทบต่อเส้นทางการลุ้นแชมป์ของพวกเขาในช่วงปลายซีซั่นก็เป็นได้ ผมคิดว่านี่คือจุดที่ทางลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเร่งมือสำหรับการแก้ไขโดยเร็วที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้นะ เมอร์สันกล่าวระหว่างที่เขาไปจับรายการพรีเมียร์ลีกฟรายเดย์ เพราะผมเองก็มองไม่เห็นเลยว่าหากพวกเขายังโชว์ฟอร์มการเล่นได้เพียงแค่นี้ จะสามารถมีปัญญาอะไรไปเอาชนะทางอาร์เซนอลในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ตอนที่เจอกับอาร์เซนอลพวกเขาก็ไม่สมควรที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะเลยนะ หากไม่ได้ประตูที่เรียกได้ว่ายิงได้ระดับโลกของตัวโดมินิกโซบอสไล ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่นั่งดูชมเกมการเล่นเหล่านั้นอยู่ด้วย และผมก็มองว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่เหนือกว่าในการแข่งขันนัดนั้น ในตอนนี้แผลของพวกเขาดูเหมือนว่าจะถูกเปิดออกมาแล้วนะ และผมก็เชื่อว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาในช่วงนี้จะทำให้ทางลิเวอร์พูลต้องเสียแต้มไปอย่างน้อยๆ 8 คะแนนเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ผู้คนอาจจะพูดกันว่าลิเวอร์พูลเองเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ค่อยดี แต่สิ่งที่พวกเขายังทำได้ดีก็คือการคว้าชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่องแม้จะเล่นได้ไม่ดีก็ตาม แต่ในตอนนี้สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วนะ มันกลายมาเป็นทิศทางตรงกันข้าม พวกเขาจากที่เคยได้ประตูในช่วงท้ายเกมมาแบบมากมาย มันกลับกลายมาเป็นว่าพวกเขาต้องมาเสียประตูในช่วงท้ายเกมแบบมากมายต่างหาก ดังนั้นหากพวกเขาไม่เร่งแก้ไขมันตั้งแต่ตอนนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อพวกเขาในระยะยาวแน่ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวการแข่งขันศึกแดงเดือดระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนมาดูมุมมองของทางอัลลี่แม็กคอยส์อดีตนักเตะและผู้จัดการทีมชื่อดังของทางฝั่งกลาสโกว์เรนเจอร์กันบ้าง เมื่อในตอนนี้เขาเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผันตัวมารับงานเป็นกูรูอย่างเต็มตัว และตัวของทางแม็กคอยส์ก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่า แม้ผลงานของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลังนั้น จะเรียกได้ว่ามีพัฒนาการที่เห็นอย่างเด่นชัด และเป็นรูปธรรม ซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับทางฝั่งของลิเวอร์พูลที่อยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่าพวกเขากำลังขาดความมั่นใจสุดๆ แต่ตัวของทางแม็กคอยส์ก็มีการฟันธงแบบตรงประเด็นลงมาเลยว่าเกมการแข่งขันศึกแดงเดือดในคืนวันนี้ มันจะกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทางลิเวอร์พูลและจะลงเอยด้วยชัยชนะของพวกเขาอย่างงดงาม ผมมองว่าเคสของทางลิเวอร์พูลมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะ เพราะเราก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าพวกเขาปราชัยมา 3 นัดติดต่อกันแล้วในการแข่งขันทุกรายการแม็กคอยส์กล่าวระหว่างที่เจ้าตัวไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง TNT Sport สำนักข่าวชื่อดัง แต่แม้พวกเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเอง แต่ผมก็ยังมีความมั่นใจว่าลิเวอร์พูลมีดีมากเพียงพอที่จะคว้าชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ โดยเฉพาะการที่พวกเขาได้ลงเล่นในบ้านของตัวเอง แน่นอนว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็มีพัฒนาการขึ้นมาค่อนข้างมากแล้ว แต่สิ่งที่ผมไม่มั่นใจก็คือมันจะพัฒนาขึ้นมามากเพียงพอที่จะทำให้พวกเขาไปต่อกรกับทางลิเวอร์พูลได้หรือไม่ เราเองต่างก็รู้ดีว่าในวันของพวกเขาลิเวอร์พูลสามารถที่จะคว้าชัยชนะเหนือใครก็ได้นะ ดังนั้นสำหรับในการแข่งขันเกมนี้ ผมก็เชื่อว่ามันจะลงเอยด้วยชัยชนะของทางลิเวอร์พูล3 ประตูต่อ 1ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวที่หลายคนก็ยังคงเป็นกังวลใจอย่างยิ่งสำหรับทีมของเรา นั่นก็คือส่วนของการเล่นเกมรับที่ณปัจจุบันก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลยว่า ทีมของเรามีแนวรับที่อ่อนยวบลงไปอย่างชัดเจน และมักจะเสียประตูแทบจะทุกนัดกันเลยทีเดียว หนึ่งในคนที่เจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนาหูมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรา เพราะหากไปเปรียบเทียบกับผลงานของเขาในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว ก็เรียกได้ว่ามันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลย ล่าสุดเราก็ได้เห็นบทความจากทาง Losing the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะที่นำโดยทางซักแอนเดอร์ตันนักข่าวของพวกเขาก็มีการเขียนพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันเลยว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บางทีอาจจะต้องมีการพักหนึ่งใน key man คนสำคัญที่จำเป็นจะต้องเป็นการตัดสินใจของทางอาร์เนอร์สล็อตที่แอนฟิลด์ แล้วเมื่อเราขยับเข้าไปดูไส้ในของบทความดังกล่าวข้างต้นก็จะเห็นได้เลยว่าคนที่เขากำลังพูดถึงนั้นก็คือตัวของทางโคนาเต้ที่เจ้าตัวเล่นเหมือนใจลอยชอบกลและมักจะสร้างความผิดพลาดที่นำไปสู่โอกาสการทำประตูของทีมคู่แข่งในฤดูกาลนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทางแอนเดอร์ตันเสนอเลยว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือไม่อย่างไรกันกับการที่ทางลิเวอร์พูลอาจจะต้องหันมาเลือกใช้งานตัวของทางโกเมสลงไปยืนจับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมของเราก็มีเกมนัดสำคัญกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรออยู่ในคืนวันนี้ ซึ่งตัวของโกเมสเองก็เคยผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วหลังจากเขาก็เป็นแกนหลักสำคัญในแนวรับของทางลิเวอร์พูลเราที่ช่วยทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปลดล็อกเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีของสโมสรย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ดังนั้นหากตัวของทางโคนาเต้โชว์ผลงานไม่ออกการปล่อยตัวทางโกเมสลงสนามไปแทนนั้นอาจจะเป็นทางออกที่ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นได้ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็มีการพูดพาดพิงไปถึงผู้เล่นในแนวรับของเรากันไปแล้วเราจะขยับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างดีกว่า เพราะสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆก็เห็นตรงกันในช่วงตลาดรอบที่ผ่านมาก็คือการที่ทีมของเราพยายามจะไล่ล่าตัวทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษมาจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะหนักหน่วงกันเลยทีเดียวแม้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะประสบความล้มเหลวในดีลดังกล่าวข้างต้น ทว่าล่าสุดเราก็เห็นตัวของทางโดมินิกคิงนักข่าวจากทางเดลี่เมลแท็บลอยจากประเทศอังกฤษที่มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าอันที่จริงแล้วนอกเหนือจากตัวของทางเกฮีดังกล่าวข้างต้นนั้นจาราร์ดเบดเวตเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งของทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทีมของเราหมายปองอยู่ด้วยเช่นเดียวกันแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นเพียงความสนใจที่ไม่สามารถจะแปรเปลี่ยนให้กลายมาเป็นดีลที่เกิดขึ้นจริงได้ ทั้งนี้เมื่อถูกสอบถามว่าลิเวอร์พูลได้ให้ความสนใจในตัวของทางเบรดเวตในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหรือไม่ตัวของทางคิงก็ได้กล่าวต่อไปว่า ใช่เลยมันมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งของตลาดซื้อขายนักเตะรอบซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคิงระบุ ทว่ามันไม่ได้มีการลงลึกในเชิงของรายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าหรือค่าตัวของเขาหรืออะไรแบบนั้นทั้งสิ้น เชลซีเองก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรนะที่แสดงความสนใจในตัวของทางดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้อยู่ด้วยทว่าทางฝั่งของเอเวอร์ตันก็แสดงความมุ่งหมายอย่างชัดเจนเลยว่าพวกเขาไม่ต้องการที่จะขายตัวของทางนักเตะออกไป เบรธเวตถูกมองว่าเป็นแกนหลักสำคัญในแนวรับของพวกเขา ดังนั้นมันไม่มีทางเลยที่เอเวอร์ตันจะยอมปล่อยนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคนที่มีพรสวรรค์มากที่สุดของพวกเขาออกมา ดังนั้นหากถามว่าลิเวอร์พูลสนใจในตัวเขาไหม เราก็ต้องตอบว่าใช่เลยพวกเขามองดูตัวของทางเบรธเวตอยู่นะ แต่มันไม่ถึงขั้นที่จะมีการกดดันให้ดีลนี้จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นให้ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ